หรือว่าแก้ไขอะไรกันไปอย่างไรเหมือนจงใจไม่ให้รู้ไม่ให้ทราบ อย่างนี้แล้วสามท่านมีความหวังกับร่างพรบฉบับนี้ไหมคะแล้วหวังกับรัฐบาลชุดนี้ไหม
ครับ
คุณวิโรจน์ก่อนละกัน
คือเรื่องแรกก็คือว่ากฎหมายเนี่ยมีประโยชน์แน่ต้องมีจำเป็นต้องมีหลักการก่อนนะจำเป็นต้องมีเพราะกฎหมายนี้จะจัดระเบียบการค้าปลีกค้าส่ง
ค่ะ
ในประเทศไทยแล้วก็กำกับไม่ให้เจริญเติบโตโดยไร้ทิศทางแล้วก็นำไปสู่ผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีการจราจรก็ดีกระทบต่อร้านโชห่วยหรือค้าปลีกรายย่อยก็ดีนะครับมีการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆอันนี้
ค่ะ แต่ต้องแก้ไขไหมคะ
กฎหมายตอนนี้เนี่ยโดยหลักเนี่ยเราผ่านตาเนี่ยมันเห็นชอบอยู่แล้วเราได้เพิ่มเติมจากร่างเดิมพอสมควร
ค่ะ
ประชุม3ครั้งเนี่ย 3-4 ครั้งเนี่ยผมได้เสนอแก้ไขเพิ่มเติมไปหลายเรื่อง
ค่ะ
แล้วแต่ละคนก็เสนอแต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือว่า3ครั้งผมบอกว่ามันต้องจบต้องเสนอครม.ได้แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราไม่มา ผมอ่านรายงานการประชุมคนนั้นก็พูดนะ modern trade พูดกันใหญ่เลยนะครับมีนักวิชาการมาครั้งเดียวละ
ค่ะ
บอกไม่ควรจะมีกฎหมายอะไรไปนู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือกฎหมายเนี่ยควรจะต้องมี
ค่ะ
และถ้าวันอังคารนี้เนี่ยครม.ไม่รับหลักการเราก็จะมีมาตรการต่อไปครับเราจะเปิดแถลงข่าวอาจจะเป็นที่สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับก็ประสานกับดร.ณรงค์เพชรประเสริฐไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในแถลงข่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีไอ้โม่งหรือใครในคณะกลั่นกรองที่พยายามจะเตะถ่วงกฎหมายฉบับนี้และผมคิดว่ากฎหมายนี้มันควรจะต้องมีนะครับและอีกเรื่องนี้ที่ผมเรียกร้องขณะที่กฎหมายเนี่ยอยู่ในกระบวนการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศจะต้องลงนามในประกาศของกรมโยธาและผังเมืองทันทีต้องลงครับเราเรียกร้องไปถึงนายกเนี่ยนะครับสองเรื่อง1ให้เสนอกฎหมายเข้าสู่สภาภายใน30วัน2ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามในประกาศซึ่งกรมโยธาเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วเพียงคุณไปกำหนดหลักเกณฑ์ว่าคุณจะห่าง10กิโล15กิโลเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็จะหยุดยั้งการเจริญเติบโตอย่างไร้ทิศทางได้นะครับก็ช่วยปัญหาในขณะที่กฎหมายยังไม่ออกเพราะกฎหมายจะมีกระบวนการประมาณ2เดือน3เดือนนะครับประมาณนี้
ค่ะ แต่วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนใหญ่รับทราบแล้วนี่คะ
รับทราบคำสั่งไปทีนึงแล้วปลัดกระทรวงมหาดไทย19 มกราคมมีคำสั่งไปทีนึงใส่เกียร์ว่างหมด
ค่ะ
เมื่อเราเรียกร้องไปถึงนายกไปถึงประธานคมช.ไปถึงรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะคุณพันเทพก็เอาพลังประชาชนมาเนี่ยซึ่งผมออกไปร่วมเดินด้วยแล้วไปยื่นหนังสือเองเนี่ยนะฮะก็มีการสั่งการแล้วก็คือผลเนี่ยเริ่มเดินนะครับแต่เราก็จะเฝ้าติดตามว่าผู้ว่าลงนามกันหรือยังทุกจังหวัดหรือยัง
งั้นสรุปวันอังคารนี้รอดูก่อน
รอดูว่าครม.จะรับหลักการไหม
คุณวิโรจน์ถามจริงว่ากระทรวงพาณิชย์จริงใจไหมคะ
ผมโดยหลักในกรมการค้าภายในเขาตั้งใจจะทำเพราะเราทำด้วยกันมาตลอดท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ผมไม่ทราบแต่ก็ดูมันจิตว่าเขาก็ตั้งใจแต่ว่าการตั้งใจของเขาเนี่ยมันทำแบบลับๆล่อๆกฎหมายเนี่ยไม่ให้ผมดู
ค่ะ ค่ะ
คุณมาแก้อะไรหลังจากที่พวกเราประชุมกันอีกอะ
งั้นจะเชื่อได้อย่างไรว่าจริงใจถูกไหมคะ
นี่แหละครับเพราะนั้นต้องเอากฎหมายให้เราดูแล้วที่คุณมาปรับปรุงแก้ไขกลั่นกรองให้แก้อะไรและครั้งที่สองแก้อะไร
ค่ะ ค่ะ
และทำไมไม่เชิญพวกเราไปฟังมั่งอย่างน้อยก็ให้เรานั่งฟังว่าเขาต่อรองอะไรกันอีก
ไม่แน่นะคะคุณวิโรจน์ที่คุณวิโรจน์แก้ไปครั้งสุดท้ายอาจจะไม่มีอะไรเหลือแล้วก็ได้
ก็นั่นสิ
คุณเทพค่ะ
ครับผมเป็นห่วงนะครับว่าภาครัฐเนี่ยดูห้างต่างชาติฆ่าคนไทยได้อย่างไรหลายปีมาแล้วจนทั้งปัจจุบันนะครับขณะนี้กำลังขยายสาขาเข้าไป57จังหวัด123อำเภอมีทั้งสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอู่ทองสุพรรณบุรีบ้านดุงบ้านผืออุดรบ้านไผ่ขอนแก่นปากช่องปักธงชัยศรีคิ้วโนนสูงนครราชสีมาบุรีรัมย์กันทรรักษ์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเลยแม่แตงฝางเชียงใหม่วิเศษชัยชาญอ่างทองตาคีหนองบัวชุมแสงลาดยาวนครสวรรค์พัทยาชลบุรี เนี่ย เพื่อนผมพวกนี้นะฮะได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ยังเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่อยากเห็น ไม่อยากเรียกว่ามันเป็นความอายุติธรรมสะสม มันจะเป็นคล้ายๆกับ3จังหวัดภาคใต้ที่เป็นไฟใต้ที่ดับไม่ได้อยู่ในขณะนี้เกิดเพราะความอายุติธรรมสะสม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาครัฐกรุณาอย่าให้เขาฆ่าคนไทยต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
พรบค้าปลีกผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพาณิชย์กับอธิบดีกรมการค้าภายในมีความจริงใจที่จะผลักดันพรบเหล่านี้เราถึงแม้จะมีความวิตกกังวลว่า เนื้อหาหน้าตาของพรบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้
ค่ะ
แต่เราก็ยังมีความหวังว่าท่านจิตที่อยู่ในสนช.คงจะช่วยแก้ไขกับพวกเรารีบผลักดันพรบตรงนี้ให้กับเรา ปรมาจารย์ของ นักธุรกิจ
ค่ะ
บริหารธุรกิจบอกว่า Wealth of Nation ความมั่งคั่งต้องเกิดจากคนในชาติ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ห้างค้าปลีกต่างชาติเหล่านี้ไม่มีปรัชญาเหล่านี้เลย เปิดมาเพื่อจะฆ่าคนไทยอย่างเดียวมองเห็นประเทศไทยเป็นบ่อน้ำมหาสมบัติที่จะพยายามต่อท่อร้อยสายสูบทรัพย์สมบัติเข้าไปเอากำไรกลับเข้าไปในประเทศเขาแต่คนไทยเราก็ยังหลง
ค่ะ ค่ะ
บริโภคนิยมหลงทุนนิยม
งั้น
อยากได้ห้างเหล่านี้เข้ามาในท้องถิ่นของตัวเองโดยไม่เห็นความสำคัญผมห่วงนะครับว่า
ค่ะ
cash flow กระแสเงินสดที่หายไปจากชุมชนเหล่านี้ หยี่ปัวซาปัวค้าปลีกพี่น้องเกษตรกร กลุ่มข้าราชการเดี๋ยวนี้นะครับร้านเครื่องเขียนแบบเรียนแม้กระทั่งร้านหมอร้านเภสัชเขาก็มีขายของเป็นคล้ายๆโชห่วยนี่นะครับ อยู่เต็มไปหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพวกนี้ถูกทำลายไป cash flow กระแสเงินสดจำนวนไม่น้อยนะครับที่ต้องหายไปผมยังห่วงว่าสำเพ็งเยาวราช ท่าเตียนโบเบนะครับประตูน้ำที่เป็นตลาดกลางเหล่านี้ถ้าไม่มีโครงสร้างของชุมชนเหล่านี้ความกรียุคความพิบัติเหมือนในเยนติน่าจะมาเยือนประเทศไทย
ค่ะงั้นต้องถามคุณจิตในฐานะสนช. จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมคะ
จริงๆสนช.ตอนนี้รอรับอยู่แล้วแต่ว่าเส้นทางของการออกกฎหมายเนี่ยทุกท่านคงจะทราบว่ามันไม่ได้ภายในพรุ่งนี้วันนี้นะครับพอต้องผ่านครม.ผ่านการกองเข้าครม.ครม.เสร็จตีไปให้กฤษฎีกาลองดูอีกพอเสร็จแล้วผ่านครม.ถ้าผ่านครม.เมื่อไหร่ปั๊บก็มาเข้าสนช.
ค่ะ
สนชเสร็จก็เข้าวาระรับหลักการแล้วก็ตั้งกรรมาธิการไปพิจารณาทั้งจะอาจจะเป็นวิสามัญไปพิจารณาตรงนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
2-3 วาระซึ่งใช้เวลาเป็นเดือน
อ่า อ่า
นะเพราะฉะนั้นในช่วงอย่างนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าต้องเอากฎหมายที่ผังเมืองเนี่ยแหละมาใช้เพราะตอนนี้ต้องเรียนให้คุณแอนทราบว่าเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันปัจจุบันเนี่ยผังเมืองมันมีทั้งหมด145ผังทั่วประเทศ
ค่ะ เออ อืม
145ผังที่สามารถบังคับใช้อยู่ในขณะนี้ไอ้145ผังเนี่ยมี4จังหวัดที่คุมทั้งจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพภูเก็ตอะไรพวกนี้4จังหวัดนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีบางจังหวัดจะมีแค่2ผังเท่านั้นเองอย่างเช่นที่บุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีที่อำเภอ เข้าใจว่ามีอำเภอหนึ่งกับอำเภอเมืองเท่านั้นเองห่างกันตั้ง
อื
50-60 กิโลเมตรพื้นที่ทั้งหลายตอนนี้ปลอดกฎหมาย
มค่ะ อ๋อ
ที่ปลอดกฎหมายตรงนี้เขาถึงได้มอบอำนาจให้ผู้ว่าเพราะว่าผู้ว่าเป็นคนที่จะรู้ว่าระยะขั้นตอนมันควรจะเป็น10กิโลหรือควรจะ8กิโลหรือควรจะ4กิโล
ค่ะ อ่า
เพราะเดิมทีเนี่ยมันออกโดยอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเพราะฉะนั้นท่านไม่รู้พื้นที่เมื่อไม่รู้พื้นที่ก็มอบให้ผู้ว่าเนี่ยไปเซ็นแล้วว่าพื้นที่ของตัวเองมันห่างถ้า15กิโลได้ก็15กิโลื
อ่าค่ะ อ ม
ถ้ามันไม่ได้อย่างเช่นเพชรบุรีอำเภอเมืองกับท่ายางห่างกัน 18กิโล
ค่ะอ่า อ่า
ถ้าไปออก15กิโลเขาก็ทำไม่ได้
อ่าค่ะ
คือออกกฎหมายให้ทำไม่ได้ก็ไม่ถูกตรงนี้นี่มันเป็นธรรมแล้ว
ค่ะ
แล้วกฎหมายเนี่ยพรบค้าปลีกจริงๆเนี่ยมันเป็นพรบที่มอบให้ท้องถิ่น
อืม ค่ะ
สมมุติว่า ห้างต่างชาติเนี่ยต้องการจะไปเปิดที่ศาลเจ้าโรงทองสมมุตินะฮะไปเจรจากับคนในพื้นที่ได้คนพื้นที่บอกมาเปิด40สาขาเลยก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกฎหมายตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งกันตรงที่ว่าระยะที่ให้มันออกไปห่างเนี่ยเพราะเขาเรียกนโยบายวินวิน
ค่ะ
คือถ้าสมมุติจะซื้อยาสีฟันสักหลอดหนึ่งก็ซื้อโชห่วย
คือได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายอ่า อ่า
ถ้าจะสมมติจะซื้อจำนวนมากๆราคาถูกก็ขับรถไปอีก8กิโล10กิโลก็ไปซื้อตรงนั้นมันก็อยู่ด้วยกันได้
อืม งั้นแสดงว่าในช่วงระหว่างช่องว่าง ระยะเวลาที่กำลังรอกฎหมาย
ต้องเอาผังเมืองนี่เรามาใช้
งั้นต้องดูว่าผู้ว่าใส่เกียร์ว่างหรือเปล่าถูกไหมคะ
ตรงนี้แหละครับเพราะว่าได้ข่าวว่าผู้ว่าตั้งหลายจังหวัดแล้วเหมือนกันที่ยอมที่ท่านเซ็นออกมานะท่านเห็นประโยชน์ตรงนี้ท่านสงสารโชห่วยท่านเซ็นออกมานะครับและท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมยืนยันนั่งยันนอนยันได้ว่าท่านอยู่ข้างพวกเรานะเพราะว่าคุยกับท่านหลายหลายครั้งแล้วนะเพียงแต่ว่าระบบราชการหรืออะไรตรงนี้เป็นระบบที่อาจจะต้องจัดการให้เรียกว่ามันมีขั้นตอนของมัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเท่าที่ทำงานด้วยกันเนี่ยตั้งท่านรัฐมนตรีเกริกไกรนะครับท่านปลัดกระทรวงการุณเนี่ยนะท่านพูดกับผมอยู่ตลอดว่าท่านอยากให้เร่งออกไวๆและท่านอธิบดีเหมือนกันท่านอธิบดีกรมค้าภายในเนี่ยก็อยู่ข้างพวกเราหมดนะครับ
คุณจิตรคะเรื่องค้าปลีกเรื่องโชห่วยปัญหาที่เกิดขึ้นดิฉันเรียนถามตรงๆว่าวันนี้รัฐบาลต้องเร่ง
อันนี้ต้องเร่งครับต้องเร่งอย่างที่ว่าเนี่ยเพราะว่าไอ้ที่ผู้ว่าเซ็นเนี่ยนะครับอำนาจท่านมีแค่วันที่30กันยานี้เท่านั้นกันยา
อืม
2550 นี้เท่านั้นเองแต่ถ้าประกาศออกไปปั๊บจะอยู่ได้3ปีนะแล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งห้างต่างชาติมีบางท่านนะมีบางคนนะที่เขาทำงานอยู่ในนั้นนะก็บอกว่าถ้ากฎหมายมันยุ่งยากนักเขาจะถอนทุนอันนี้ยืนยันกับคุณแอนว่าเขาถอนทุนไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากตัวเลขที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้เรามาเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่อันนี้เป็นของห้างห้างหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้างหนึ่ง
เพิ่มทุนมาตลอดนะคะ
ครับเพิ่มทุนมาตลอดและ
มาลดทุนเอาวันที่ 26 พฤษภาคมปี 48
ปี 44 เนี่ยเขาจดทะเบียนสูงสุด 1,900 กว่าล้านนะครับแต่เมื่อ
ค่ะ ค่ะ
พฤษภาคมใช่ไหมฮะ
ปี 48ค่ะ
48เขาถอนทุนไปประมาณหมื่นล้านเศษๆแล้ว
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ไหนก็ตามที่ให้ประโยชน์ได้เขาอยู่แต่ที่ไหนที่ให้ประโยชน์กับเขาไม่ได้เนี่ยจะมีสิ่งยั่วยวน
อืม ค่ะ
มีสิ่งที่เชิญชวนเขายังไงก็เขาไม่อยู่ฮะ
อ่า อ่า ค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วค่ะ
คุณแอนครับผม มีประสบการณ์จากผู้ว่าราชการจังหวัดอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ขออนุญาตค่ะขอสั้นๆเลยนะคะเพราะเวลาหมดแล้วจริงๆค่ะ
ครับ ครับเนื่องจากว่าผมไปประสบการณ์ด้วยตัวเองเลยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราไปยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือจากท่านจากหนังสือวันที่
ค่ะ
19 มกราคมที่ให้อำนาจผู้ว่าได้ใช้ประกาศกรมโยธาธิการ
ค่ะ อืม
ผมปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะอาศัยตามไปด้วยโดนดุเลยหาว่ามาทำไมมากดดันผมไงจะมาบีบบังคับผมหรือไง
ค่ะ อ่า ค่ะ
โอ้โหผมหมดศรัทธาเลย
งั้นต้องให้ดูตัวอย่างผู้ว่าสุพรรณ